ค่ะ แพทเทิร์นของแถวที่หนึ่งของชั้นที่สองค่ะจะแตกต่างจากแถวที่หนึ่งเล็กน้อย คือตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะสองคู่จากแถวที่สิบแถวสุดท้ายของชั้นที่หนึ่งเราลงสองคู่ตอนนี้เหลือคู่เดียวค่ะนะคะลดเหลือคู่เดียวค่ะตรงนี้โซ่สามค่ะจากชั้นที่หนึ่ง หลักเนี้ยเราเป็นโซ่สองแต่พอการใส่โซ่สองแล้วเขาล้างสำหรับชั้นนี้เราต้องใส่เป็นโซ่สามนะสรุปตรงนี้โซ่สามอันนี้หนึ่งคู่พอหนึ่งคอไม่ต้องโซ่นะคะตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องใส่โซ่พอหนึ่งคอ อย่างนี้เลยอันนี้ก็แปด ตรงนี้แปด แปดขาค่ะนะคะสำหรับแถว แถวที่ ที่หนึ่งของชั้นที่สองทีนี้เราก็มาวัด ของการจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อม แขนเสื้อก่อนที่จะเชื่อมแขนเสื้อเรามาดูวิธีการแบ่ง ส่วนหน้าหลังแล้วก็แขนกันนะคะ มาดูวิธีการแบ่งส่วนหน้าหลัง แล้วก็แขนนะคะในส่วนในนี้ตัวสับปะรดทั้งรอบการเชื่อมชั้นแรกเลยนะคะถ้าเกิดว่าแนะนำถ้าเกิดว่าใครจะ ถักอีกชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง นะคะเราการแนะนำว่าถ้าจะถักชั้นที่สองแล้วค่อยเชื่อมเนี่ย ก็แนะนำให้เพิ่ม ขาสับปะรดจากชั้นแรก นะคะอย่างชั้นนี้ชั้นที่หนึ่งแปดขา ชั้นที่สองแนะนำให้เป็น เก้าขานะคะเพื่อที่เราจะได้ขยายนะคะสำหรับชั้นที่สองถ้าใครจะเชื่อมหลังจากชั้นนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เพิ่มขาเขาจะ รั้งๆนะคะการแนะนำนะคะมันจะเป็นการขยายไปในตัวเพราะว่าเราไม่ได้ถักแบบแยกแขนเราถักแบบขยายนอกจากเพิ่มขาสับปะรดแล้วเราก็สามารถเพิ่ม ตัวกั้นลายเป็นสองคู่นะคะสำหรับใครที่ต้องการไซส์ใหญ่กว่าในแบบในวิดีโอแต่ในวิดีโอตามตามแค่ชั้นเดียวนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการแบ่งกันต่อของทั้งทั้งตัวสับปะรดเนี่ยของการได้สิบสี่ลูกสับปะรดสิบสี่ลูกเราคำนวณไว้แต่แรกอยู่แล้วว่าสิบสี่ลูกหน้า สี่ หลังสี่แล้วก็แขนข้างละสามก็จะรวมกันเป็นสิบสี่แล้วเราก็มาลองวัดดูว่าสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่ ลูก สับปะรดสิบสี่ลูกกันแบ่งไว้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ได้กี่เซนติเมตรถ้ารอบอกได้แล้วเราก็เชื่อมแต่วิธีการคำนวณเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะคะว่า เราเราคำนวณได้ยังไงเนาะก็อันดับแรกอ่ะจุดเริ่มต้นอ่ะวิธีแบ่งค่ะ อันนี้แถวสุดท้าย ก่อนเชื่อมคือแถวที่หนึ่งของชั้นที่สองเป็นลักษณะแบบนี้เราจะแบ่งเราดูได้จากไงเราดูจากลูกสับปะรดค่ะเนี่ยตัวนี้หนึ่ง สอง สามก็อย่างที่แจ้งว่า ส่วนแขนสามการเริ่มจุดจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะเริ่มต้นสิ้นสิ้นสุดตรงเนี้ย เป็นตัวกันลายแล้วกันก็นับไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม ก็จะได้ส่วนแขนข้างหนึ่งนะแล้วเราก็มาร์กไว้ฮะอันนี้ไล่ตามภาพเลยเนาะต้องขยายใหญ่นิดนึง ไล่ตามภาพเลยหนึ่ง สอง สามได้ส่วนแขน แล้ว ไล่มา ค่ะ ส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหน้านะคะเดี๋ยว ค่ะ เรา mark ไว้จุดหนึ่งแล้วก็นับไปอีกสี่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะแล้วก็ mark ไว้จุดหนึ่งแล้วก็ mark แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าค่ะนะคะพอ mark เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไล่มาแล้วก็นับไปอีกสามลูกหนึ่ง สอง สาม ก็จะได้แขนอีกข้างแล้วก็ mark จุดไว้ตรงตัวกั้นลายตรงกลางค่ะ นะคะแล้วก็ไล่ตามก็จะเหลือส่วนสุดท้ายก็คือส่วนหลังก็นับสับปะรดสับปะรดไปแปดลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ เขาก็จะมา จบกันมาบรรจบกันตรงจุดเริ่มต้นสิ้นสุดก็จะลงตัวพอดีก็คือส่วนหน้าหลัง ในส่วนของการได้สี่ลูกแล้วก็แขนข้างละสามนะคะแล้วทีนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไป เราก็ดูว่าที่เรามาร์กจุดไว้ เนี่ยถูกต้องไหมนะคะว่าเวลาเราประกบคู่กันอันไหนอะ ประกบคู่กันเนี่ยว่าถูกต้องไหมอ่าสีชมพูกับสีชมพูของการส่วนแขน ประกบแล้วก็ลายเขาตรงถูกต้องไหมแล้วก็สี สีเหลืองกับสีเหลืองประกบกันอ่ะส่วนแขนอีกข้างส่วนตรงกลางแบบนี้ก็จะเป็นส่วนหน้า ค่ะก็จะถูกต้อง นะคะต่อไปมาดูวิธีการวัดแล้วก็คำนวณว่าเราต้องเพิ่มจุดใต้รักแร้เท่าไหร่นะคะ ค่ะเราวัดรอบอกเมื่อเราแบ่งแบ่งส่วนหน้าหลังได้แล้วเนาะเราก็มาวัดรอบอกที่เราต้องการในวิดีโอต้องการรอบอกสิบสาม สิบสามนิ้วนะคะถ้าคิดเป็นเซนก็แปดสิบสี่เซนติเมตรแล้วก็ครึ่งหนึ่งของแปดสิบสี่คือสี่สิบสองนะคะถ้างั้นรอบอกสี่ สี่สับปะรดสี่ลูกของเราต้องได้สี่สิบสองเซนแต่ว่าการ จะพอแค่นี้แต่การจะมาบอกวิธีว่าจะไปยังไงต่อนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกคือตรงที่ mark ตรงนี้จุดเริ่มต้นกับตัว mark สีสีเหลืองนี่คือรอบอกนะคะการก็วัด อันนี้คร่าวๆเนาะไม่ได้เป๊ะๆแต่ว่าการไม่แน่ใจวิธีการใช้สายวัดที่ถูกต้องคือแบบไหนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆของการนะคะของการถึง ได้สิบสามนิ้วค่ะนะคะถึงจุด mark ตรงนี้นะคะคือรอบอกค่ะได้สิบสามนิ้ว สิบสามนิ้วรอบอกที่วัดได้จริงนะคะสิบสามนิ้วจากที่ต้องการจริงๆเอ่อครึ่งหนึ่งมันต้องเท่าไหร่สี่เอ่อ สี่สิบสองใช่ไหม อ่ะได้สามใช่สี่สิบอ่าสิบสามนิ้วเราวัดดูก็จะได้ประมาณสามสิบสี่เซนติเมตรหรือสามสิบห้าอ่ะเราบวกเพิ่มเนาะสามสิบสี่สรุปตรงนี้ของการได้สามสิบสี่เซนติเมตรนะคะพอแล้วพอแค่นี้แต่จริงๆต้องการอีก สี่สิบสอง ขาดอีกนะคะส่วนที่เหลือการจะมาเติมตรง จุดใต้รักแร้หนึ่งลายแต่มาดูวิธีกันนะคะเดี๋ยวการจะบอกวิธีวัดก่อนนะคะส่วนรอบอกได้แล้วนะคะ เอ่อสิบสามนิ้วเราก็มาดูส่วน ส่วน เส้นทะแยงนะคะเส้นทะแยงของการการวัดเป็นเส้นกันแล้วกันเส้นทะแยงของการได้สิบห้าเซนติเมตรค่ะ ค่ะเส้นสิบห้าเซนติเมตรสรุปรอบอก สามที่วัดจริงสามสิบสี่แล้วก็เส้นทะแยงสิบ สิบห้าที่ต้องการจริงๆสิบ สิบแปดหรือว่ายี่สิบนะคะ พอแค่นี้นะคะการเชื่อมแขนมาดูขั้นตอนต่อไปแล้วหลังจากนั้นเราก็มาวัด ที่การ mark ไว้คือหนึ่งลาย สับปะรดนะคะว่ากว้าง กว้างเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราต้องมาใช้ตัวเลขในการคำนวณ ในการเชื่อมแขนค่ะนะคะจุดที่การ mark สีชมพูนี้ส่วนที่กว้างที่สุดของลายค่ะนะคะ ส่วนที่กว้างที่สุดของลายเราวัดจากมุมนี้ถึงมุมนี้เราว่าลายของเราได้กี่เซนนะคะการใช้หน่วยเป็นเซนนะคะ ในการคำนวณเนี่ยค่ะ จากตัว mark สีชมพูจุดนี้ถึงจุดจุดนี้ได้เก้าเซนติเมตรค่ะนะคะเท่ากับว่าหนึ่งลายของการกว้างเก้าเซนติเมตรนะคะต่อไปมาดูวิธีการคำนวณก่อน อันนี้คือตัวเลขที่วัดให้ดูนี่คือตัวเลขก่อน ก่อนเชื่อมแขนนะคะก็คือรอบอกสามสิบสี่เซนติเมตร ลายกว้างเก้าเซนติเมตรแล้วก็ เส้นทะแยงแขนนะคะความยาวแขนณปัจจุบันได้สิบเท่าไหร่เมื่อกี้สิบห้าใช่ไหม สิบห้าเซนติเมตรเดี๋ยวเรามาดูวิธีคำนวณว่า ได้วิธีคำนวณก่อนเชื่อมว่าต้องทำยังไงนะคะวิธีเพิ่มจุดใต้รักแร้ค่ะ ค่ะมาดูวิธีการคำนวณก่อนเชื่อมหลังเชื่อมนะคะจุดใต้รักแร้นะคะก็ ลายสับปะรดนะคะของการแปดขาการก็ไม่รู้ว่า มันจะมีแตกต่างถ้าใครไม่ขึ้นแปดขาหรือว่าเก้าขาหรือว่ามากกว่านี้ ความกว้างลายก็จะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้การก็เลยระบุเป็นแปดขาก็คือรอบอกที่ต้องการจริงๆได้สาม สามสิบสามนิ้วเป็นเซนก็แปดสิบสี่เซนติเมตร เราแปดสิบสี่นะหารสองจะได้สี่สิบสอง สี่สิบสองคือตัวเลข ที่เราต้องต้องการนะคะรอบครึ่งหนึ่งของรอบอกที่เราต้องการนะคะที่การวงกลมไว้มาดูกันว่าวัดงานจริงหนึ่งลายนะคะหนึ่งลายที่วัดให้ดูหนึ่งลายกว้างเก้าเซนติเมตรวัดงานก่อนเชื่อมรอบอกของการได้สามสิบสี่อันนี้รอบอกนะในส่วนของรอบอกก่อนเชื่อมแขนนะสาม สิบสี่ แล้วก็หนึ่งลายกว้างเก้าเซนติเมตร แล้วแน่นอนว่าหลังเชื่อมน่ะ ควรจะได้รอบอกหลังเชื่อม สามสิบสี่บวกเก้า ได้ สี่สิบสาม เซน ซึ่งตัวเลขก็ยืดหยุ่นใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับที่เราต้องการ หรือว่า ใคร ใครอยากจะ อยากจะให้มันตรงกันเลย ก็มีเทคนิคในการที่เรามาลดมาลดส่วน ส่วนจุดใต้รักแร้ให้ให้เล็กลงก็ได้นั่นก็เป็นเทคนิคอีกแบบนะคะ แต่ในส่วนของการโอเค เพราะว่าต่างกันแค่หนึ่งเซนมันยืดหยุ่นได้เนาะอันนี้สำหรับรอบอกเนาะส่วนส่วนจุด แยกแขนเส้นทะแยงที่วัดให้ดูนะคะ วัดจริงได้ สิบห้าเซนติเมตรจากที่ต้องการจริงๆอ่ะลืมเขียน ต้องการจริงๆ ต้องการตรงนี้ สิบแปด ถึง ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ในส่วนของเส้นทะแยงนะคะ แต่ว่าการวัดงานจริงได้ ได้ สิบห้าเซนติเมตรแล้วส่วนส่วนที่ขาดที่เกินเนี่ยเราไปเพิ่มตรงจุดใต้รักแร้ก็เหมือนกันกับจุดนี้นะคะ จากงานวันจริงได้ สามสิบสี่ ต้องการจริงๆ สี่สิบสอง นะคะ เหมือนกันก็คือวัดงานจริงในส่วนของ จุด เส้นทะแยงหนึ่งลายอ่ะ เราไม่สามารถใช้ สิบห้าบวกเก้า ได้เลย เพราะว่าเส้นทะแยงเวลาตรงจุดใต้รักแร้เราใช้งานจริงมันจะแค่ครึ่งหนึ่งอะค่ะ มันต้องพับทบ เราก็เลยต้องนำเก้าหารสองได้ สี่จุดห้า เราถึงเอา สี่จุดห้า เนี่ยนำ สี่จุดห้า นี่มาบวกกับ สิบห้า นะคะ สิบห้าบวก สี่จุดห้า ก็จะเท่ากับ สิบเก้าจุดห้า ก็คือสรุปหลังเชื่อมเนี่ยรอบงานจริง เราเส้นทะแยงควรจะได้ประมาณ สิบเก้าจุดห้า นะคะ ในในในส่วนที่ต้องการ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะแล้วก็ลองมาดูกันนะคะว่าหลังเชื่อมเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนต่อไป ก็มาดูวิธีการ เชื่อมแขนกันค่ะ มาดูวิธีเชื่อมแขนเสื้อกันค่ะ ก็ รอบรอบอะไรไม่ใช่รอบทั้งตัวของการได้ สิบสี่ สิบสี่ ลายก็คือแบ่งส่วนหน้าและหลังสี่ สี่ละสี่ลูกสี่ลายหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ส่วนแขนสาม สามลายเนาะก็ จุดเริ่มต้นสิ้นสุดของการอยู่ตรงนี้เราก็มาเริ่มจากนี่เลยนะคะ พอมานี่ตรงนี้จะเป็นส่วนแขนหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เราต้องเชื่อมติดกันตรงนี้เพิ่มลายมาจากจุด mark สีชมพูมาจนถึงจุด mark สีชมพู เพิ่มลายมานะคะ วิธีเพิ่มของการก็ ลงแบบนี้ สองหลักค่ะ ตรงกลางนะ จะเห็นว่าตรงกลางแบบนี้ ลงสองหลักแล้วเราก็โซ่สองหนึ่งสอง สามสี่ห้าโซ่ห้าพันหัวเข็ม แล้วมาลงที่โซ่ที่สาม อันนี้เราจะทำเป็นห่วงเป็นช่อง ได้มาหนึ่งช่อง ค่ะ ตรงนี้เป็นโซ่สองแล้วก็ทำช่องหนึ่งแล้วก็ทำซ้ำหนึ่งสองสาม ช่องที่สอง ได้มาช่องที่สองทำทั้งหมดเจ็ดช่องค่ะ นะคะนี่ได้ช่องที่สองแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ได้ช่องที่สามนะคะเดี๋ยวให้ครบเจ็ดช่องกัน ค่ะเราทำช่องโซ่สองแล้วก็ช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะเป็นช่องๆแบบนี้นะคะนะคะ แบบนี้พอได้เจ็ดช่องเราก็ปิดท้ายด้วยโซ่สองแล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็หยิบแขนอีกข้าง จงจุดที่เรามาร์กไว้พันหัวเข็ม ลงหลักนี้เลย ค่ะก็เป็นพอหนึ่งคอ อันนี้จะเป็น pattern ที่เรากำลังถักนะปัจจุบันนี้คือ pattern ของแถวที่สองค่ะแถวที่สองชั้นที่สองค่ะ ค่ะก็คือตรงจุดใต้รักแร้นะตรงนี้ ค่ะ ก็จะได้ ค่ะให้ดูภาพรวมจุดใต้รักแร้เราก็จะเพิ่มมา แบบนี้แล้วเราก็มาดูว่า ตอนที่เราคำนวณไว้นะว่า หนึ่งลายอ่ะต้องได้ เก้าเซนติเมตรจากที่การแจ้งก่อนเชื่อมหลังเชื่อมเนี่ยค่ะ ตรงนี้เก้าเซนติเมตรเราก็ต้องมาวัดดูอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะเราต้องมาวัดดูว่าเราได้จริงเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าการวัดดูอ่ะได้ตั้งสิบเซนติเมตรมากกว่า มากกว่าที่คำนวณไว้นะคะเพราะว่า อันนี้เราขึ้นเป็นห่วงอะค่ะอาจจะ ได้สิบเซน มีถ้าเกิดว่าสิบเซนเราลองมาคิดดูว่า มันได้เท่าไหร่เนาะ สมมติสิบเซนสมมติตรงนี้สิบเซนสามสิบสี่บวกสิบก็จะเป็นสี่สิบสี่คือต่างจากที่เราต้องการสี่สิบสองเอ่อสี่สิบสองก็คือสองเซนติเมตร สองเซนติเมตรใช่ไหมสี่ ค่ะก็อย่างที่ที่ถักจุดใต้รักแร้เขาไม่ตรงกับหนึ่งลายกว้างเขาจะมากกว่าหนึ่งเซนก็คือสิบเซนสมมุติตรงนี้สิบเซนสามสิบสี่บวกสิบเป็นสี่สิบสี่ รอบอกหลังหลังเชื่อมเราจะได้สี่สิบสี่ นะคะมาดูเราก็มาดูว่าที่เราต้องการนะสี่สิบสองถ้าเกิดว่าสี่สิบสี่กับสี่สิบสองมันไม่มากถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรถักใส่เองก็สามารถถักแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าคุณอยากจะให้ตรงตามที่เราคำนวณไว้แบบนี้หรือว่าใกล้เคียงที่สุดคุณก็มีวิธีนะคะกันก็มีวิธีตรงนี้ คุณก็สามารถเปลี่ยนเข็มค่ะเฉพาะตรงจุดใต้รักแร้ตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้เข็มเป็นเป็นเข็มที่เล็กลงค่ะทีนึงก็ทำเป็นโซ่ถักเป็นโซ่ไม่ต้องขึ้นห่วงแบบนี้ทำเป็นโซ่ก็ได้หรือว่าลด ห่วงลงจากที่ขึ้นเจ็ดช่องเจ็ดห่วงให้เหลือหนึ่ง หนึ่งให้ลดเหลือหกแล้วแต่วิธีการลดจำนวน pattern เขาก็จะมีคลาดเคลื่อนเราก็ต้องปรับเปลี่ยน pattern เล็กน้อยก็คือวิธีการลงหลักก็จะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จทีเดียวนะคะสำหรับแถวนี้ เชื่อมแขนเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะสำหรับแถวนี้ก็คือแถวที่สอง ค่ะอันนี้แขนตรงนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุด pattern อันนี้ pattern ของ แถวที่สองนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจุด ใต้รักแร้เนี่ยเราขึ้นเจ็ดห่วงหรือว่าเจ็ดช่องก็คือเราดูณแถวปัจจุบันที่เราถักกันอย่างในแบบเนี่ยถักอยู่ในแถว pattern แถวนี้เขาก็จะได้เจ็ดช่องนะคะ pattern ของแถวนี้เขาจะประกอบไปด้วยตัวกั้นลาย หนึ่ง หนึ่งคู่แล้วก็โซ่สองแล้วก็ตรงนี้เจ็ดช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็โซ่สองแล้วก็ลงตัวกั้นลาย แบบนี้ก็เลยเป็นที่มาของ จุดใต้รักแร้ตรงนี้เขาจะได้เจ็ดช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็มาจากตรงนี้ส่วนโซ่สองก็ที่ใส่ก็คือจากจุดนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว กั้นลายคู่เดี่ยวนะคะอันนี้เป็นที่มานะคะไม่จำเป็นว่าคุณต้องถักจนครบลายครบแถวแล้วค่อยเชื่อมถ้าอย่างนั้นจะทำให้แขนเสื้อเราใหญ่ไปเราสามารถหยุดณแถวไหนก็ได้ตามรอบอกตามวิธีการคำนวณที่การแจ้งแล้วคุณก็เชื่อมแขนได้เลยนะคะ มาแถวต่อไปกันเลยก็คือแถวที่สามจะเป็นการขึ้นตาสับปะรดตาสับปะรดเริ่มต้นแบบนี้โซ่สามค่ะตรงนี้จะเป็นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลงที่ช่องแรก ควักธรรมดาลงตรงกลางตรงช่องแรกเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หนึ่งอ่ะหนึ่ง สอง สาม ลงตรงกลางที่ช่องแรกควักธรรมดา ค่ะหนึ่ง สอง สามตรงนี้เราลงหลักทุกช่องตรงนี้จะได้หกช่องนะคะหนึ่ง สอง สาม ลงตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม ลงตรงกลาง ค่ะได้ครบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพอได้หกเราก็ลงโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลงตาม pattern เลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็น คู่ตัวกั้นลายหนึ่งคู่นะคะก็คือ พอหนึ่งคอสองครั้งโซ่สอง แล้วก็ลงที่ช่องเดิมอีกสองหลัก ค่ะเดี๋ยวให้ดูตรงจุด จุดนี้นะคะค่ะเนี่ยค่ะ ฮะ จุดใต้รักแร้ค่ะลาย pattern เขาจะเป็นแบบนี้นะคะก็ถักตาม pattern จนถึงแขนอีกข้างเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันตอนครบแถวกัน ค่ะ ค่ะ แถวที่เราเชื่อมแขน อันนี้ pattern แถวที่สามค่ะ ตรงนี้ทำช่องค่ะ เขาจะได้มาหกช่องนะคะ เท่ากับตาสับปะรดหกช่อง ด้านข้างก็โซ่สามค่ะ อันนี้ตัว pattern นะคะ ของแถวนี้นะคะ นะคะ เป็นตาสับปะรดจะได้หกตา อันนี้คือตรงจุด เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดค่ะ ค่ะนะคะ หลังจากแถวนี้ไปเราสามารถทำซ้ำเหมือนชั้นที่หนึ่ง ต่อไปเราก็ทำมาดูชั้นที่หนึ่งนะคะ pattern จะเหมือนกันทุกประการเลยค่ะนะคะ ถักความยาวนะคะ ได้สักชั้นหรือว่า เรามาดูว่าเราได้ ถึงเอวแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตรงจุดใต้รักแร้นะคะ ที่เราถักช่วงตาสับปะรดเขาก็จะลดหลั่นตามผังตาม pattern นะคะ เราก็ถักไปจนครบ pattern นะคะ จนได้ความยาวตามต้องการค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนความยาวได้พอสมควรแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ถัก การถักช่วงตัวได้เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว ตรงนี้แถวสุดท้าย ก็คือแถวที่สิบนะคะ ก็ครบชั้น ครบชั้นที่สอง จะเห็นจุดใต้รักแร้ที่เชื่อม pattern ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดู pattern ค่ะ pattern โดยรวม ค่ะ มาวัดงานกันรอบอก ค่ะ ก็ไม่ได้เป๊ะๆเนาะ ก็สี่สิบ สี่สิบสี่ค่ะ ส่วนเส้นทะแยง จากนี้ถึงนี่ สิบสี่ นะ เดี๋ยวเอาเส้นทะแยงเราต้องวัดจากนี่เนาะ เส้นทะแยง วัดนี่ ถึง นะ ตรงนี้นะ ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ก็ถูกต้องนะคะ สรุปก็คือที่เอ่อ ที่คำนวณไว้อะค่ะ ก็อยู่ในในเกณฑ์ถูกใกล้เคียงนะคะ ก็ก็ได้นะคะ ก็ได้ตามใกล้เคียงตามที่เราคำนวณไว้แต่แรกค่ะ ก็อันนี้เสร็จชั้นที่สองแล้ว ต่อไปเราก็ถักยาว ตามความยาวตามต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่ได้ความยาว ตามต้องการเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่าขั้นตอนกันต่อไปค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมแขนความยาวถักได้ การถักได้สามชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ได้ถึงสามชั้น ความยาวจากคอเสื้อ มาจนถึงแถวสุดท้ายที่เราถักก็ประมาณ สามสิบแปด เซนติเมตร นะ ค่ะ ค่ะ สามสิบแปด เซนติเมตร ค่ะ ค่ะ สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบแปด เซนติเมตร ก็หลังจากนี้นะคะ อันนี้จุดใต้รักแร้ ค่ะ หลังจากแถวนี้ไปต่อไปการจะขยาย นะคะ จะเพิ่มลายเข้ามา คือจาก วิดีโอตัวสีเขียว เราเพิ่มลายโดยเพิ่มที่ขาสับปะรด แต่วิดีโอนี้จะเพิ่มลายด้วยการเพิ่มสับปะรดเพิ่มลูกแทรกแทรกลูกสับปะรดเพิ่มมานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะคะ